เปิดภาพแรกนักร้องลูกทุ่งสาว ลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอ ทำงานไปเรียนไปล่าสุดเติบโตอีกขั้น ขึ้นมหาวิทยาลัยปีหนึ่งแล้ว สำหรับนักร้องลูกทุ่งสองพี่น้อง เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอ ที่กระแสมาแรงที่สุดไม่มีใครไม่รู้จัก โดยมีเพลงที่สร้างชื่อคือ เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวเพลงเดียวแต่มียอดวิวถล่มทลาย เมื่อไม่นานมานี้พี่สาวคนเก่งอย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้เซอร์ไพรส์น้องสาว ลิลลี่ หลังเรียนจบหมู่ 6 กลายเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นหัวใจสุดๆ พร้อมกับระบุข้อความว่า ยินดีด้วยนะ ลิลลี่คนเก่งเรียนจบหมู่ 6 แล้วเยเยรักและภูมิใจในตัวน้องเสมอ ต่อไปนี้คือการเข้าสู่วัยรุ่นเต็มตัว ใช้ชีวิตให้สนุกและเรียนรู้ไปกันมันนะ พี่กับแม่จะคอยให้คำปรึกษาและ support น้องตลอดไปจ้า รักมากๆ วันนี้ทีมข่าวไทย News ออนไลน์จะพาทุกท่านมา เปิดภาพแรก ลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอ หลังเธอนั้นทำงานไปเรียนไปล่าสุดเติบโตอีกขั้นเข้ามหาวิทยาลัยปีหนึ่งแล้ว ในขณะที่พี่สาวคนสวยอย่าง เจนนี่ นั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า อีกความภาคภูมิใจของบ้านได้หมดถ้าสดชื่น ถึงจะทำงานไปเรียนไปอย่างน้อยตอนนี้ส่งเด็กๆขึ้น ปีหนึ่งระดับมหาลัยแล้ว ดีใจกับน้องๆทั้งสามนะตั้งใจเรียนนะทุกคน รอมอบดอกไม้วันรับปริญญานะ ขณะที่เจ้าตัวเองก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าน้องปีหนึ่งแล้วครับ